เรียกเฮียอีกแล้ววันนี้อพยพเข้าทุกวันมาดูซิว่าเราช่วยอะไรได้บ้างนะกับ ลูกค้าที่อพยพมาจากแนวชายแดนเมื่อวานก็ดูแลเรื่อง เช็ครถถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะวันนี้น่าจะใช้รถโดยที่ไม่ค่อยได้ใช้ไฟไม่ติดอีก เป็นไงพี่นิว
มึงเห็นกูเต้นแล้วเมื่อกี้แม่ไม่เห็นใช่ไหม
เนี่ยกำลังอัดคลิปพอดีอยู่
จ้ะ
อะไรเอ่ย
พอดีว่าลูกค้ามาจากศูนย์อพยพที่ท่าเกษม มันเป็นยังไงตั้ม
อ๋อ
ไฟไฟต่ำไม่ติดครับ
ไฟต่ำไม่ติด แล้วไฟสูงติดไหม ได้ไอ้แมน เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไร
โอ้ย ตั้ง
มึงมั่นใจแล้วนะ เออ
คืออะไรคืออะไรมั่นใจแล้ว
ไอ้แมนมันบอกว่าชั่วโมงนี้มีอะไรช่วยได้ช่วยกันไป
จัดไป
แมนซ่อมฟรีนะ ค่าตัววันนี้การกุศลนะ
ครับได้ครับ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ช่างผมนะเนี่ยด้วยใจเลยนะ
เป็นไงล่ะ
อันนี้ก็ไฟหน้าเหลืองๆเดี๋ยวขัดให้ด้วยครับ
ใจใจใจ
ไอ้ยา
เอ้ยไอ้ตั้มฟรีนะ
ฟรีครับ
เฟ
เออ
ก็ถือว่าช่วงการทำบุญ
ช่วงนี้ ตอนแรกมาตั้งว่าโปรอพยพมันไม่ต้องมีโปรอพยพแล้วทุกอย่างฟรีหมดนะคะ
อ่า ก็ใครดูคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
รถที่ใช้ในการอพยพมาเดินทางมา
เดินทาง ติดขัดปัญหาอะไร
รถเสีย ชาร์จไม่ติดแบตหมดน้ำมันเครื่องต้องถ่ายหรือใช้เดินทางอพยพไม่ได้เข้ามาที่
ค่ะ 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 ใช่
เอส ซี ซี Motor เรา
ใช่ รับจบให้เลยค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีเลยนะคะ
ฟรี เราฟรีให้ช่วงนี้นะเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะอย่าท้อนะสู้ๆนะ
ค่ะ ใช่ สู้ๆเพราะว่า
ก็ประมาณนี้เลย
ช่วงนี้รถสำคัญถ้าเกิดรถแบบว่ามีปัญหาระหว่างทางก็จะเดินทางไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็พาอพยพไปไม่ได้อีก
ใช่เมื่อวานนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี
เนาะ ใช่
วันนี้ก็คือซ่อมไฟฟรี
ใช่นะ
อีตั้มมองเห็นว่าตั้ม กลัวลูกค้ามองทางไม่เห็นเดี๋ยวขัดไฟให้ฟรีเลยนะคะ
เอา โอเคก็เป็นกำลังใจให้ผู้อพยพด้วยนะครับ
โอเคได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
จังหวัดสระแก้วเราช่วยๆกัน
สู้ๆค่ะสู้ๆเต็มที่เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาของไปให้ศูนย์อพยพด้วยนะคะ
อะไรที่เฮียกับเจช่วยได้ก็เต็มที่และยินดีนะ ยัง ได้เลย
จ้ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ